สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำอยู่ที่ศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็เช่นเคยเนาะ วันนี้กิ๊กก็จะมาตอบคำถามให้กับพวกพี่ๆเหมือนเดิมนะคะเนาะ สำหรับคำถามวันนี้นะคะ ก็มีเข้ามาว่า เท้าตกขอคำแนะนำหน่อยนะคะ ได้เลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้กิ๊กก็จะมาตอบคำถามเรื่องเท้าตกให้นะคะ ว่าเท้าตกเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีวิธีแก้ไขยังไง แล้วก็พี่ๆนะคะ รบกวนฟังจนถึงท้ายคลิปเลยนะ เพราะว่าในท้ายคลิปนี้กิ๊กก็จะมีท่าออกกำลังมาแนะนำให้เหมือนเดิมนะคะเนาะ ก็สำหรับเท้าตกนะคะ ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งนะคะ ที่เรามักจะพบได้บ่อยเลยนะคะ ก็พบได้บ่อยน่าจะลองลงมานะจากภาวะเอ่อขาเกร็งแขนเกร็งนะคะ ในพี่ๆที่เป็นเส้นตีบกับเส้นแตกนะคะเนาะภาวะเท้าตกนะคะ ก็คือภาวะที่พี่ๆเนี่ยไม่สามารถกระดกข้อเท้าได้นะคะ หรือว่ากระดกข้อเท้าไม่ขึ้นนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเดินนะคะ คนเราเวลาเดินปกติอะค่ะ มันจะต้องมีการกระดกข้อเท้าได้นิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เวลาเราออกแรงก้าวเดินเนี่ยนะคะ ตัวข้อเท้าเราเนี่ยจะได้พ้นพื้นนะคะเนาะ เพื่อที่เราจะสามารถก้าวขาไปข้างหน้าแบบนี้ได้นะคะเนาะ แต่ว่าถ้าพี่ๆท่านไหนที่เป็นเท้าตกนะคะ พี่ๆจะไม่สามารถกระดกข้อเท้าได้ เพราะฉะนั้นเวลาพี่ๆเดินเนี่ยค่ะ ตัวปลายเท้าแทนที่จะกระดกขึ้นนิดนึงเพื่อให้เรายกเท้าขึ้นก้าวแบบนี้ไปได้นะคะเนาะ ตัวปลายเท้ามันจะตกแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาพี่ๆเดินนะคะ พี่ๆก็จะเดินลากเท้าไปแบบนี้เลยนะคะเนาะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้นะคะ พี่ๆเนี่ยมีโอกาสสะดุดแล้วก็หกล้มได้นะคะ หรือว่ามีแผลนะคะ ตรงบริเวณปลายนิ้วเท้านะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากเลยนะ ในสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีภาวะเรื่องโรคเบาหวานด้วยนะคะเนาะ ซึ่งการที่เราเดินลากเท้าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เรายิ่งเป็นปัญหามากเลยนะคะ เวลาขึ้นแล้วก็ลงบันไดนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเดินพี่ๆก็พยายามที่จะยกข้อเท้านะคะ ให้สูงขึ้นกว่าเดิมเนาะนะคะ เพื่อที่พี่ๆจะได้ก้าวขาไปข้างหน้าได้ โดยท่าเดินนะคะ ที่กิ๊กมักพบเลยว่าพี่ๆมักจะเลือกใช้กันเนี่ยจะหลักๆแล้วจะมีอยู่สองท่านะคะเนาะ ท่าแรกเลยนะคะเนาะ พี่ๆก็มักจะยกสะโพกนะคะ งอเข่ามากกว่าปกตินะคะเนาะ เพื่อที่ว่าพี่พอข้อเท้าพ้นพื้นปุ๊บพี่ๆก็จะก้าวขาไปข้างหน้าได้นะคะเนาะ ซึ่งนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เลือกใช้ท่าเดินนี้เนี่ย แสดงว่ากล้ามเนื้อขาที่ใช้ในการคุมในเรื่องของการงอเข่าเหยียดเข่าเนี่ยมาแล้วนะคะเนาะ เพียงแต่ว่าอาจจะเหลือตรงแค่กล้ามเนื้อที่ใช้ในการกระดกข้อเท้าที่อาจจะยังไม่มานะคะ หรือว่ายังมาไม่ถึงเนาะค่ะ ส่วนท่าเดินที่สองที่พี่ๆมักจะใช้กันนะคะ ก็คือใช้การยกขาแล้วก็เหวี่ยงข้อสะโพกออกไปด้านข้างเลยนะคะ เพื่อใช้ในการก้าวขาไปเลยนะคะ โดยท่าเดินท่านี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ใช้ท่าเดินท่านี้เนี่ยมักจะเกิดได้จากหนึ่ง ในเรื่องของแรงขาในการคุมนะคะกล้ามเนื้อในการงอเข่าเหยียดเข่าเนี่ยอาจจะยังไม่มาหรือว่ามาแต่มาน้อยไม่เพียงพอต่อการยกข้อเท้านะคะยกก้าวเดินเนาะหรือว่าพี่ๆอาจจะมีภาวะเกร็งร่วมด้วยนะคะเนาะ พี่ๆก็เลยเลือกที่จะใช้การยกขาแล้วก็เหวี่ยงข้อสะโพกออกไปด้านข้างแทนนะคะเนาะ ซึ่งในการแก้ไขนะคะเนาะก็จะมีอยู่สองแบบนะคะแบบแรกเลยนะคะเนาะก็คือการใส่ตัวอุปกรณ์ดามข้อเท้านะคะเนาะซึ่งตัวอุปกรณ์ดามข้อเท้าในกิ๊กแนะนำว่าพี่ๆควรปรึกษาคุณหมอนะคะเนาะเพราะคุณหมอจะได้เลือกให้เหมาะกับภาวะปัญหาของพี่ๆพอเท้าตกจริงๆเนี่ยมันจะมีอ่ามันสามารถแบ่งย่อยออกไปได้เลยอ่ะโดยหลักๆที่มักจะพบเลยก็คือเท้าตกอย่างเดียวเกิดจากการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อกระดกข้อเท้าอย่างเดียวนะคะเนาะกับเท้าตกด้วยนะคะกล้ามเนื้อกระดกข้อเท้าอ่อนแรงด้วยแล้วก็มีภาวะเกร็งนะคะของกล้ามเนื้อน่องด้วยนะคะซึ่งสองภาวะเนี้ยจะเลือกใช้อุปกรณ์ดามข้อเท้าไม่เหมือนกันแล้วจริงๆตัวอุปกรณ์ดามข้อเท้าเนี่ยก็จะมีแบบที่เป็นใช้สำหรับการใส่เดินตอนกลางวันแล้วก็ใช้สำหรับตอนนอนนะคะหรือที่เขาเรียกกันว่า day splint night splint นะคะจริงๆแล้วคือมันมีหลากหลายเลยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอจะดีกว่านะ ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะวิธีแก้การวิธีการแก้ไขอีกอันนึงก็คือการทำกายภาพบำบัดนะคะเนาะซึ่งการทำกายภาพบำบัดจะทำอะไรได้บ้างนะคะอันดับแรกเลยแน่นอนนะคะเราก็ต้องมาออกกำลังกล้ามเนื้อขาโดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่ใช้ในการงอเข่าแล้วก็เหยียดเข่านะคะเนาะอันดับที่สองเลยเราก็ต้องมาเช็คก่อนพี่ๆมีภาวะกล้ามเนื้อน่องเกร็งไหมกล้ามเนื้อน่องตึงไหมนะคะถ้ามีเราก็ต้องยืดกล้ามเนื้อน่องนะคะเนาะเพื่อลดเกร็งลดตึงหรือว่าเช็คดูว่ามีภาวะข้อเท้าติดไหมถ้ามีนะคะเราก็ต้องมาขยับข้อเท้าแต่ขยับแค่นิดเดียวนะคะไม่ต้องขยับเยอะไม่ต้องไปดัดมากนะไม่งั้นเดี๋ยวเอ็นอักเสบเอ็นฉีกขาดแล้วเรื่องใหญ่เลยนะคะพี่ๆนอกจากนี้นะคะเราก็จะมาฝึกกระตุ้นนะคะการรับรู้นะคะความรู้สึกของข้อต่อบริเวณข้อเท้าแล้วก็เข่านะคะเนาะแล้วนอกจากนี้นะคะเราก็จะมาฝึกเพิ่มความสามารถในการทรงตัวนะคะเนาะโดยดีที่สุดเราต้องมาฝึกเพิ่มความสามารถในการทรงตัวในพื้นที่ผิวในหลากหลายพื้นที่ผิวสัมผัสเช่นตอนแรกๆเลยถ้าพี่ๆคนไหนยังไม่เคยฝึกมาก่อนนะคะหรือว่ากล้ามเนื้อขายังไม่แข็งแรงก็แนะนำว่าควรฝึกกับพื้นที่ผิวที่เป็นพื้นพื้นที่ผิวปกติของเราที่มันค่อนข้างราบเรียบเนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกกันว่า firm surface เนาะค่ะแล้วถ้าใครเก่งแล้วคุ้นชินแล้วกล้ามเนื้อขามามากแล้วเราก็ค่อยไปฝึกในพื้นที่ผิวต่างๆเช่นอาจจะแรกๆอาจจะฝึกบนผ้าก่อนนะคะเนาะฝึกบนพรมแล้วก็ย้ายไปฝึกบนพรมแล้วก็ขึ้นกระเถิบขึ้นมาถ้าใครเก่งแล้วก็กระเถิบมาฝึกบนพื้นที่ที่มีความอ่อนนุ่มนะคะอ่อนยวบหรือที่เรียกกันว่า foam surface นะคะเนาะ ซึ่งนะคะการออกกำลังข้างต้นเนี่ยกิ๊กแนะนำว่าพี่ๆควรออกกำลังภายใต้การดูแลของนักกายภาพบำบัดก่อนนะคะ เพราะว่าแน่นอนเลยอันดับแรกเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เพื่อที่พี่ๆจะได้มีคนคอยจัดท่าทางคอยดูท่าทางให้นะคะเนาะเพื่อจะได้ประสิทธิภาพของการออกกำลังได้อย่างถูกต้องนะคะเนาะก็เหมือนกับเวลาพี่ๆขับรถนะคะช่วงแรกๆเมื่อขับรถใหม่ๆก็ต้องมีครูฝึกไปด้วยเนาะนะคะพอพี่ๆทำจนชำนาญแล้วนะคะมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยแล้วพี่ๆก็ถ้าจะออกกำลังเองอันนี้ก็ได้เลยนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ท่าออกกำลังเลยวันนี้นะคะกิ๊กมีท่าออกกำลังมาฝากด้วยสำหรับท่านที่มีภาวะข้อเท้าตกนะคะเนาะ อันดับแรกเลยนะคะเนาะพี่ต้องหาเก้าอี้นั่งก่อนนะคะจะนั่งตรงไหนก็ได้นะคะในท่าที่สบายเลยนะคะเนาะพอพี่นั่งแล้วยืดตัวขึ้นนิดนึงนะคะจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องหากระดาษ เอ สี่ นะคะกระดาษอะไรก็ได้นะที่มีความยาวกว่าเท้าเรานิดนึงนะคะเนาะหรือใช้เป็นผ้าก็ได้นะจากนั้นพี่ๆเอาเท้าข้างที่อ่อนแรงนะข้างที่เป็นเท้าตกวางลงไปนะคะบนกระดาษเนาะ จากนั้นนะคะออกแรงนะคะโฟกัสที่ส้นเท้าของเรานะออกแรงที่ส้นเท้านะคะค่อยๆนะใช้ส้นเท้าของเรานะคะดันกระดาษไปข้างหน้านะคะจนสุดเลยนะคะแบบนี้นะจากนั้นค่อยๆนะคะ ออกแรงที่ส้นเท้าเหมือนกันใช้ส้นเท้าของเรานะคะลากกระดาษเข้ามานะคะเนาะจนสุดแบบนี้นะคะเนาะไม่ต้องเข้าไปข้างในลึกมากนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังมีแรงไม่มากเอาแค่ว่าพอข้อเข่าเราเก้าสิบองศาปุ๊บเราก็พอเนาะ เราก็ค่อยๆลองไปเน้นที่ตรงถีบออกเพราะพี่ๆสังเกตดูนะจังหวะเวลาถีบออกนะคะข้อเท้ากิ๊กมันจะกระดกขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะ แล้วก็ใช้ส้นเท้านะคะจุดควบคุมแรงนะคะกิ๊กไม่ได้ถีบไปทั้งเท้านะอันนี้ถ้าใครถีบไปทั้งเท้าอันนี้ไม่ถูกแล้วนะต้องใช้ตัวส้นเท้านะคะเป็นแรงถีบไปเนาะ โอเคค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปในการตอบคำถามนี้ของกิ๊กนะคะถ้าเกิดท่านใดนะคะชอบคลิปของกิ๊กนะเราคิดว่าคลิปของกิ๊กเนี่ยมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ ส่วนคลิปถัดไปนะคะ กิ๊กจะมาตอบคำถามเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะเนาะแล้วก็ถ้าใครผ่านมาจังหวัดพิษณุโลกหรืออยู่ใกล้ๆจังหวัดพิษณุโลกจะแวะมาทักทายกับกิ๊กได้ก็ยินดีเลยนะคะเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย